สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุธาสินี อุดใจ ป หกทับเก้า เลขที่ สามสิบ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องแนะนำตัวละครในวรรณคดีไทยเรื่องศึกไมยราพค่ะ วิชาภาษาไทยค่ะ
หนุมาน เป็นตัวละครเอกในเรื่องรามเกียรติ์ เป็นลิงเผือกจึงมีสีขาวเป็นสีประจำกาย เมื่อสำแดงฤทธิ์จะมีสี่หน้าแปดมือหาวเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานเป็นลิงที่มีฤทธิ์มาก สามารถสำแดงฤทธิเดชต่างๆได้หลายประการ เช่น การขยายร่างกายให้ใหญ่โต การยืดหางให้ยาว เป็นต้น นอกจากนี้หนุมานยังได้ชื่อว่าเป็นอมตะ คือไม่มีวันตาย เนื่องจากเป็นบุตรของพระพายกับนางสาวหะ ด้วยเหตุนี้เมื่อหนุมานมีอันตรายถึงตายแล้ว เพียงแค่ลมพัดผ่านมาหนุมานก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ ด้วยอำนาจของพระพายผู้เป็นบิดา นางสุพรรณมัจฉาเป็นตัวละครเอกในเรื่องวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ อันเป็นธิดาของทศกัณฐ์ที่ต่อมาได้ตกเป็นภรรยาคนหนึ่งของหนุมานทหารเอกของพระราม อันเป็นตัวเอกของวรรณคดีเรื่องหนึ่ง มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานกับนางสุพรรณมัจฉา เนื่องจากลูกของหนุมานจึงมีร่างกายเป็นลิงแต่มีหางเป็นปลาเช่นเดียวกับนางสุพรรณมัจฉา แต่เมื่อนางสุพรรณมัจฉาได้คลอดมัจฉานุด้วยการสำรอกออกมาแล้ว เกรงว่าทศกัณฐ์จะรู้ว่าเป็นลูกของตนกับหนุมานจึงได้นำมัจฉานุไปทิ้งไว้ที่หาดริมทะเล จากนั้นไมยราพซึ่งเป็นเจ้าเมืองบาดาลได้เดินทางมาพบภายหลังได้เก็บเป็นลูกบุญธรรม ไมยราพเป็นตัวละครหนึ่งในเรื่องรามเกียรติ์ พญายักษ์ เจ้าเมืองแห่งบาดาล กายสีม่วงอ่อน มงกุฎยอดกระหนก ปากขบนัยน์ตาจระเข้ มีเวทมนตร์สะกดทับ และเครื่องสรรพยาเป่ากล้องล่องหนเป็นอาวุธ นางพิลากวน เป็นธิดาองค์โตของท้าวยมยักษ์และนางจันประภาสี มีน้องชายชื่อไมยราพ มีลูกชายชื่อไวยวิก
ตัวละครที่ดิฉันชอบคือนางพิลากวน
ตัวละครที่ชื่นชอบ นางพิลากวน นางพิลากวนก็กลายเป็นแม่ของเจ้าเมืองโดยปริยาย นับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของราชบัลลังก์กษัตริย์องค์ใหม่แห่งเมืองบาดาล เป็นหญิงแกร่งคู่ควรกับตำแหน่งอย่างแท้จริง และเลี้ยงลูกด้วยความเอาใจใส่
สุดท้ายนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอตัวละครในวรรณคดีเรื่องศึกไมยราพ ดิฉันเด็กหญิงสุธาสินี อุดใจ ป หกทับเก้า เลขที่สามสิบ ขอบคุณค่ะ